สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรสามของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ สามนอยมัดรวม สองตัวบนล่างนะคะ รัฐบาลเวียดนามเนาะ ผลที่ออกนะคะ เมื่อวานเนาะ พิเศษ สี่สาม สี่สาม ของเราหลุดนะคะ ศูนย์หก ของเราเข้าชุดรองค่ะ หกศูนย์เนาะ หกศูนย์ศูนย์หกค่ะ ปกติ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ สองแปดล่าง ของเราเข้าเด่นแปดค่ะ แต่ว่าเจาะหลุดนะคะเพื่อนๆมีแปดหนึ่งสองตัวเลยค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด น่าจะกันสองแปดค่ะ แต่ว่าเขียนผิดต้องขอโทษด้วยค่ะ วี ไอ พี เก้าหนึ่ง ของเราให้ชุดกันหนึ่งเก้า เน้นให้ด้วยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ แล้วก็แปดหนึ่งล่าง แปดหนึ่งตรงๆค่ะ หนึ่งแปดชุดกันด้วยค่ะ เข้าทั้งตัวตรงตัวกลับนะคะ สรุปแล้วเข้าสี่คู่นะคะ แตกสามหน่วยเข้าสี่คู่ค่ะ พิเศษหลุดบนเข้าล่าง ปกติเข้าบนหลุดล่าง แล้วก็ วี ไอ พี เข้าบนเข้าล่างนะคะ ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยค่ะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบห้า กันเลยจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางก็ฟังคำเตือนก่อนนะคะ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะ เป็นเรื่องปกติค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ มาดูตัวเด่นของเราค่ะ วันนี้จะให้สี่กับหกนะคะ ตัวรองจะเป็นห้าค่ะ สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ วันนี้อาจจะเปลี่ยนปากกาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นิปุณน้อยเอาไปไปซ่อนไปแอบของแม่ที่ไหนก็ไม่รู้ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้าค่ะ ตัวเลขอาจจะเยอะนะคะ เอาตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สามนอยนะคะ แอดลงให้แค่คลิปเดียวค่ะ ตัวเลขมันก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า แอดมินจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ